สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะ สาวหญิงมา เฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะอยู่จันทบุรีเนาะพี่น้องที่แรกไอ้ เช็คอินเบิ่งวัดไอ้วัดท่ามะกอกพี่น้อง มันขึ้นอำเภอแกลง อำเภอแกลงจังหวัดระยองเนาะพี่น้องตั้งแต่ว่า ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามอัน GPS นะพี่น้องบัดนี้ มันบ่แม่น
ดอกไม้ธูปเทียนทองไหว้พระในโบสถ์กันเลยแล้ว
กับ ทำการไอ้ บูชาธูปเทียนดอกไม้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิไปไหว้พระ โบสถ์เพิ่นบักงามหนึ่ง มีท้าวเวสสุวรรณด้วย มีของใหญ่นำเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องจุดก็ได้มั้ง
เพราะว่าเขาไม่ได้เอาอย่างไว้ให้เลย
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ
คนดัง คนดังเจอคนดัง
คนดัง ล้วงไข่แล้วพี่น้อง ล้วงไข่แล้วจะได้อะไรล้วงไข่อะ ไหนเดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อน46รวยนะพี่น้องนะ ดูเอาดูเอา
ฮะ เออเจ้าเฮียลูกตรงกับเลขเขาเลยอ่ะ
สาธุ เพิ่นถ่ายรูปอยู่พี่น้อง วัดท่ามะกอก ไปพี่น้องเดินทางต่อ ไปไหว้พระไหว้พระ ป้าป่าคือหลายแท้ พี่น้องบักงามหนึ่ง ป้าสมกับมาไก่อยู่ค่ะพี่น้อง สมกับมาไก่อยู่เด้อ ขอตัวเข้าข้างในก่อนนะ หนูอิงรอแล้ว ถอดรองเท้าก่อนนะคะ ถอดรองเท้าก่อน
คนดังคนดังมาแล้ว
รอพี่เหรอ รอพี่เหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจอหรือยังตุ๊กตาหนูอ่ะ
กำลังไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นตากล้องไปแล้ว
เปียกน้ำอยู่ตรงนี้
มีแล้ว
โอ้ยูทูบเบอร์น้อย
หนูเป็นตากล้องนะ
จ้าดีมาก
โอ้โหตากล้องเอื้อม
เด็กปั้นปั้นกับมือ เราจะไปปิดทองพระนะคะ ต่อไป ตามมาตามมา
เห็นด้วยหลังอ่ะ
เธอมองมาสิลูก เธอมองมา เดี๋ยวมาอีก มองกล้องด้วยเห็นไหม
เราจะพาไปลอดโบสถ์นะทีนี้เราจะไปลอดโบสถ์ข้างใน
ไปเลย
ถอยไปสิเห็นพี่ไหม
โอ้ย
เห็นไหม
อ่ะฮะ
โอเคมา ตามมาเลย
ว้าว
ว้าว
อะไรไม่รู้ วิ
ข้างในก็สิมีพระเนาะพี่น้อง พระหลายพระ ถ่ายดูตรงนี้ด้วย แล้วเราไปขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้เหรอ
หนูยังไม่ได้แปะเลยอ่ะ
ตีคล้องก่อนนะ หนูจะไปแปะแล้วเหรอ
หนูเป็นอยู่ด้วยว่า
เข้าได้เข้าไม่ได้
อ่ะ
อ๋อไม่ได้เข้าฝั่งนี้ นี่ตามมา
ตามแล้วเนี่ย
นี่ไง เราเข้าประตูหลัง ไปพักก่อน ไปพักก่อนนะคะ หลังจากเขาไปไหว้พระแล้วเนาะพี่น้องเขาก็สิมา เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
อาหารปลาถุงละ20ค่ะปลาอยู่รอบโบ
มีท้าวเวสสุวรรณด้วย เราจะมาไหว้เฮียไข่ด้วยนะ นี่ไข่น้ำเด้อพี่น้องมึงนี่ นี่ขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะเจ้าไข่นะ แสดงว่าอัน เพิ่นมาไหว้นี่แสดงว่าเขาเจ้าได้อยู่เด้นี่เนาะพี่น้องแบบว่าของไหว้เพิ่นมีหลาย
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนเอาแป้งไปลูบสิ
แป้งแป้งอะไร
นั่นไปล้วงไข่ในไห มีไอ้ไข่เด้ ไข่ไอ้ไข่ เนี่ยในไหเนี่ย
ถ้าขอโชคขอลาภขอโชคเด้อ ให้เลย
เปิดไหแล้วเปิดไหแล้ว
มีไหม
มีไข่อยู่เด้ ตัวที่หนึ่ง
วิ่งรวยร่ำรวย
สี่มาแล้วสี่
โชคดี
โอ้
ได้ตัวเดียว
อีกกับ
อีกเหรอ
กระจับจนได้แล้วเนาะ ว่าได้เป็นอัน
โอ้
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง43พี่น้อง434 437
437
อ๋อ เพิ่นบ่มีขายลอตเตอรี่เนาะ
มีแล้วไปแล้วเด็ก
โอ้
เจ้าเดียว จะมีโคกเข้าไหม
ข้างในพุ่นเด้คือบ่ย่างไปเบิ่ง
เอาข้างในเป็น
เป็นอิหยัง ข้างในหั่น
ยังว่าไปเบิ่งกันได้ตัว
ย่างไปเบิ่ง
มาแสวงหาบุญหาลาภ
เปียกแล้วปะ
ต้องเอาไปจุดห้อง จุดนี้เหรอจุดนี้
จุดนี้ก็ได้
กับคิด จุดเลยอึ้งกับคิดนี้